ยังคงอยู่ที่บรรยากาศของการท่องเที่ยวโดยรถไฟที่ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ชุมทางหาดใหญ่คึกคักครับชาวมาเลเซียขึ้นรถไฟเดินทางเข้าท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์นะครับ การรถไฟต้องเพิ่มโบกี้ 2 ตู้เพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสาร วันนี้เวลาประมาณ 13 นาฬิกาครับ รถไฟขบวนที่ 948 เส้นทางสถานีปะดังเบซา ฝั่งประเทศมาเลเซีย ได้นำผู้โดยสารถึงชุมทางหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจำนวนกว่า 600 คนนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามา เพื่อที่จะท่องเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งการรถไฟก็ต้องเพิ่มโบกี้ 2 ตู้นะครับ ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสาร โดยปกติรถไฟขบวนนี้จะเดินทางถึงชุมทางหาดใหญ่ในเวลา 9:50 นาทีแต่เนื่องจากต้องมีการตรวจสอบเอกสาร ผ่านตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งมีผู้โดยสารจำนวนมากที่บริเวณสถานีรถไฟร่วมไทยมาเลเซีย จึงส่งผลให้รถไฟถึงสถานีปลายทางล่าช้ากว่าปกตินะครับ โดยบรรยากาศของชุมทางหาดใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความคึกคัก เต็มไปด้วยประชาชนทั้งชาวไทยที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ เนื่องจากวันนี้เองเนี่ยมีรถไฟเที่ยวพิเศษของมาเลเซีย KTM นำผู้โดยสารเข้ามา พร้อมๆกับทริปเฉลิมฉลองวันชาติมาเลเซียกว่า 400 คนด้วย ขณะที่มาตรการต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเข้มข้นในการตรวจคัดกรอง ทั้งการเฝ้าระวังโควิด -19 กำหนดการเข้าออกเพียงช่องทางเดียว มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ บริการเจลแอลกอฮอล์ และก็มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังเข้มในการดูแลรักษาความปลอดภัย เพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุ และก็เฝ้าระวังเหตุความไม่สงบครับ
สำหรับการเดินรถเส้นทางหาดใหญ่ปะดังเบซาข้ามประเทศมาเลเซียแบบไปกลับนะคะ ได้เริ่มกลับมาให้บริการเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมามีค่าโดยสารแบบเหมาจ่ายอยู่ที่ราคา 50 บาทต่อคน ให้บริการไปกลับ 2 เที่ยวต่อวัน เส้นทางหาดใหญ่ปะดังเบซามาเลเซีย รอบเวลา 7:30 น.และเวลา 14 น.ส่วนเส้นทางปะดังเบซามาเลเซียหาดใหญ่เวลา 8:55 น.และเวลา 15:40 น.ทั้งนี้จากข้อมูลการเดินรถในวันที่ 15 กันยายน 2565 เส้นทางหาดใหญ่ปะดังเบซาขบวนที่ 947 มีจำนวนผู้โดยสาร 848 คน และขบวนที่ 949 มีจำนวนผู้โดยสาร 2,408 คนค่ะ